สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ
parnco Channel
กำลังจะไป
ไปกินครัวซองเจ้าดังใน TikTok ที่ สวนรถไฟ
เราสั่งครัวซองเอาไว้นะคะ
1 อาทิตย์เราจะได้กิน
เจ้านี้ดังมาก แล้วเขาก็เคลมว่าเขาใช้วัตถุดิบที่ดีมาก อร่อยมาก แต่เราลองมาชิมกันว่าเป็นไง
เนยฝรั่งเศส แบบค่อยๆหวานครับอันนี้ ส่วนอีกตัวจะเป็นตัวที่หวานชัดเจนหอมชัดเจน คุณพี่เลือกตัวไหนดีครับ
เรียกทุกอันเลยค่ะ แต่ว่า ราคาเขาค่อนข้างสูงใช่ไหม
ตัวเล็กๆก็มีตัวละ75แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็ตัวละ180ไปกันเลย Let's go.
แล้วเราก็มารับครัวซองนะคะ ที่สวนรถไฟเบญจกิตินะ จะถ่ายเก็บเอาไว้ลง YouTube ได้ไหมคะ โอเค
เยอะมาก
ครัวซองเต็มตับ แบบว่า เยอะมาก
จะลองอย่างละ อย่าง นี้
แล้วครัวซองของเขานะคะ ก็จะมี2ขนาดนะคะ ชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กนะคะ ราคาก็จะตามไซส์ของเขาเลย อยากบอกว่าตอนแรกที่แกะออกมาคือแบบกลิ่นฟุ้งขึ้นมาเลยมันหอมครัวซองมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากว่าแบบเฮ้ยมันจะอร่อยแบบที่เขาเคลมจริงๆไหม แล้วสีของเขานะคะ มันก็น่ากินมากๆ ดูดีเธอ ลองไปตามดูกันได้นะคะลองชิมกัน จริงอ่ะกัดไปคำแรกก็คิดว่ามันจะกรอบใช่ป่ะแต่ว่าอันที่เราซื้อมามันไม่กรอบ ก็คือถ้าเอาไปอบอ่ะก็คืออร่อยเลยทุกคนเราลองเอาไปอบที่บ้านแล้วนะคะ ก็คืออร่อยมากจริงๆแล้วส่วนตัวป่านก็รู้สึกว่าราคาของครัวซองเนี่ยมันแพงไปนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเจอร้านที่มันอร่อยกว่า หรือว่าอาจจะไปเจอร้านที่มันไม่อร่อยนะแต่อยากบอกว่าครัวซองชิ้นนี้คืออร่อยมากทุกคนมันเป็นแบบช็อกโกแลตแบบเยิ้มๆด้วยอ่ะอร่อยจริงๆถ้าเอาไปอบคือเลิศมาก คือมันดีอ่ะคือชอบ texture มากๆที่เป็นแบบอัลมอนด์แล้วก็ช็อกโกแลต กัดไปคำแรกคืออึ้ง แล้วถ้าคิดดูว่าถ้าเอาไปอบมันจะขนาดไหน มันจะเยิ้มแล้วมันจะฟินขนาดไหนอ่ะทุกคนก็ลองคิดดู
น้ำอะไร
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Gaga Udon house นะคะ เมนูหลักๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นอูด้งเลย ซึ่งจริงๆอ่ะมันมีหลายเมนูมากอยากจะบอกว่าทุกเมนูน่ากินมากทุกคน ซึ่งจริงๆป่านก็แอบไปดูใน TikTok มานะคะ เห็นเขารีวิวกันเยอะมากว่าเส้นอูด้งมันหนึบมันดีมันปังอ่ะวันนี้นะคะมาลองนะคะพอดีแวะผ่านมาแถวนี้พอดีที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเมนูอูด้งครีมไข่กุ้งนะคะเขาจะมีกุ้งเทมปุระให้2ตัวกุ้งกรอบมากนะคะ ส่วนเมนูนี้คือข้าวหน้าไข่เทมปุระอร่อยมาก ช้อนที่เขาให้มานะคะ ใหญ่แบบสะใจเลยนะคะ ในส่วนของแฟนป่านก็คือกินแบบ โอ้โห ดูอร่อยอร่อยแบบสุดๆนัวมากแน่นอน คือสีหน้าก็คือฟิน อย่างที่บอกนะคะว่ากุ้งเทมปุระของเขามันกรอบมาก คือเขาทำแล้วดูสะอาดแบบไม่มีน้ำมันดำๆอ่ะ คือมันดูกรอบแบบดูสะอาดดูน่ากิน
อร่อยมาก
ดูจากวิดีโอก็น่าจะรู้นะคะว่าอร่อยแค่ไหน เขานั่งย่อยอยู่นะคะอันนี้ <laughs> ต่อมานะคะเราก็จะมาเที่ยวคาเฟ่เรียวกุนะคะ อันนี้คือเห็นในภาพของ Google เสิร์ชมาเจอนะคะ คือร้านบรรยากาศสวยมาก ดูหรู ดูดี มีสง่าราศีแบบสุดๆ เมนูนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายนะคะ ของหวานเครื่องดื่ม สลัดหรืออะไรต่างๆ คือมีให้ครบเวอร์
อยากกินแพนเค้กอ่ะ มันมัทฉะน่ากินอ่ะ แต่อิ่มมาก
ดูดิ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
หรือต้องลองแล้วไหม
ฮะ
หรือต้องลองแล้วไหม โอ้ดูดิเอา เดี๋ยว
อร่อย
อืม มันเป็นมัทฉะญี่ปุ่น ชิล กี่โมงนะ
ว้าว เวอร์ที่สุดในโลก
อืม เออ
เธอ
อืม
พามากายภาพเนาะไม่ได้พามานอน
บรรยากาศดีมากผ่อนคลาย
อะไรนะ
บรรยากาศดีมากผ่อนคลายสุดๆอืม
เพราะว่ามีเสียงน้
จริงๆก็เหมือน continue แหละ แต่ว่าเช็คความตึงตัวว่ามันตึงตัวเป็นยังไงบ้างเทียบจากวันแรกเดี๋ยวยกศีรษะขึ้นนิดนึงศีรษะหักแล้ว
ำอ๋อ หัก
เออคอหักแล้ว โอเค
ปลาทูแล้ว
อืม ก็ตึงนะ แต่ว่าถือว่าไม่แย่ค่ะอืม
ตึงอยู่ค่ะเพราะว่าหนูก็ยังทำงานอยู่
ใช่ เจ็บนะ
เจ็บ
น่าจะทุกส่วนน่าจะกดตรงไหนก็น่าจะกรีดร้องทุกส่วน
ใช่
เดี๋ยวตรงนี้
ไม่ว่าจะ
มาเริ่มเลย อันนี้เราจะทำมายากลนะคะ ก็คือไหล่มันจะยักขึ้นมาเองเนาะ จะซ่าๆเหมือนเดิมแล้วก็ไหล่เราก็จะยักขึ้นมาอันนี้อ่ะ
อู้
โอเคโอเค
มาละ
มาละ
อุ้ยอุ้ย
โอเค
เออเออเออ
ยังยังยัง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวคุณแป้งก็จะโดนเดี๋ยว
เอิ่ม
เออ
แล้วเขาจะไม่กระตุกไหล่นะเขาจะกระตุกก้น
เคยโดนกระตุก
twerk twerk
เคยโดนแล้วใช่ป่ะ
แล้วอืม
twerk
อ๋อ เรื่องแปลกๆดี
เอออันนี้ดีมาก
อันนี้สบายนะ เออ หนึ่งโอเคว่ะเราเอ็กซ์ไซส์มาแล้วเนี่ยสอง ถูกต้องสาม สี่ ห้า สาม สวยดีค่ะสี่ ตรงนี้นะ ห้า โอเค
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาลองให้คุณหมอ เช็คดูว่าที่เราปวดเนี่ยเกิดจากอะไรเป็นมา5 ปีแล้วจะมาลองดูว่าจะหายไหม
ตรงนี้นะ
ตรงนี้นะเกิดจาก อุบัติเหตุเล็กน้อยแล้วก็ทำให้ เจ็บยืดเยื้อ มาที่คลินิกเดียวกับคุณสายป่าน
ที่โดนแบบหมากัดเนาะตรงบริเวณไหนชี้ให้ป่านิดนึงได้ไหม
อืม
โอเคอ๋อตรงก้นเลย
อืม
นะคะบางทีถ้าเราปวดตรงน่องอ่ะมันก็อาจจะเป็นทรายมาจากกล้ามเนื้อรอบๆนี้ด้วยแหละที่มันโดนกดทับ
อืม
หรือว่ามันมีความตึงตัวมันเลยทำให้ refer pain หรือว่าจุดที่มัน refer ถึงเกิดอาการปวดอ่ะที่น่องก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ
อันนี้
โอเค ตรงนี้ sensitive ใช่ไหมคะ ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมที่เคยโดนมากับ หรือว่า
ตรงนั้นเราเคยโดนแต่ว่าที่เจ็บมันขึ้นมาอีกนิดนึงเมื่อกี้
โอเคนะคะทีนี้ใช่
เจ็บไหมโมโม
ก็พี่นั่งเลย
นิดหน่อย
อ่ะก้มตัวให้ได้มากที่สุดนะคะมันจะรู้สึกตึงตรงนี้ รู้สึกอยู่ไหมคะใช่
รู้สึกหลังทำเป็นไงบ้างคะ
ระบม
รู้สึกระบมเหรอ
<laughs> แต่ก็สบายดีนะตอนที่เขาทำมันปวดแต่ว่ารู้ว่ามันเหมือนแบบมันโดนไง ถ้าเราใช้มืออาจจะแบบไม่ถึงเลย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ
จะมาทำอีกวันไหนคะ
อืมก็แล้วแต่มึงอ่ะ เขาต้องมาเมื่อไหร่อ่ะ
อีกอาทิตย์หนึ่งเหรอ
อาทิตย์เดียวเอง
กลับบ้าน อยากฟัง The Ghost เรากำลังจะมากิน ร้านข้าวต้มแม่บังอ่อน หรือบังเอิญ
อืม
ไม่ใช่ บังอ่อน
อืม
ร้านข้าวต้มอะไรนะ
แม่บางปวด
Let's go.
และสุดท้ายนี้นะคะ เดทของเราทั้งสองคนนะคะก็จบลงด้วยการกินอีกแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้หลาย ๆ คู่นะคะ ไปเที่ยวกันในกรุงเทพจะไปไหนดีไปกินอะไรดีนะคะ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ